สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม xshot นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ปืนบอม Bubble Bazooka กับ ขันนะครับ ขัน Basin นะครับ เป็น กะละมังอะแหละนะครับ มันไม่เชิงว่าเป็นขันหรอกนะครับ มันก็คล้ายๆกับกะละมังซะมากกว่านะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของ Bubble Bazooka กันนะครับ ทำลาย 300 เคลื่อนที่ไว 60 เปลี่ยนกระสุนไวขึ้น 71 รัศมีโจมตี 88 บินเร็ววันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันบินอะไรยังไงนะครับ ระดับหายาก 100 นะครับ กระสุนมีแค่ 1/8 นะครับ แล้วก็ คุณสมบัติพิเศษนะครับ มีในเฉพาะดันเจียนนะครับ ซึ่งปืนนี้ไม่มีขายไม่มีเติมในโปรโมชั่น นะครับ มีเฉพาะในด่าน Rainbow Island เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถหามาเติมได้นะครับ ก็ ต่อมากะละมังนะครับ ผมขอเรียกเป็นกะละมังแล้วกันนะครับ กะละมัง Basin นะครับ ทำลาย 175 เคลื่อนที่ไว 75 รัศมีโจมตี 67 โจมตีไว 73 ระดับหายาก 100 นะครับ เพราะว่ามันมีในเฉพาะดันเจียนเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่เคยเห็นนะครับ ก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่า มันมาจากด่านอะไรนะครับ ส่วน คนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับว่า มันมาจากด่านนี้นั่นเองนะครับ Rainbow Island นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่า ไอ้บอมตัวเนี้ยกับไอ้ขันตัวเนี้ย มันมีดียังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอสักประมาณ 100 ไลค์ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ บอมตัวนี้ นี่บอม Bubble Bazooka นะครับ กับ กะละมัง Basin นะครับ เขียนว่าอะไรเนี่ย Basin Festival หรือเปล่า ผมมองไม่เห็นนะครับ มันเป็น ภาษาอังกฤษนี่แหละ แต่ว่ามันมองไม่เห็นนะครับ ฟอนต์มัน สีชมพูมั้ง สีชมพูใส่ stroke สีฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ดูไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เวลาเคลื่อนที่นะครับ มันบอกเคลื่อนที่ไวนะครับ นี่ก็เคลื่อนที่ไวนะครับ นี่บอมนะครับ ปกติจะเคลื่อนที่ช้านะครับ พอเราตั้งลำกล้องเล็งนะครับ ก็ ยังวิ่งไวนะครับ นี่ก็คือข้อดีของมันนะครับ คือวิ่งไวนะครับ ต่อมาเป็น กะละมังบ้างนะครับ ก็วิ่งไวนะครับ แต่จะวิ่งไวกว่าบอมเล็กน้อยนะครับ ไม่ถือกับว่าวิ่งไวมากนะครับ ซึ่งความไว ของ กะละมังเนี่ยนะครับ วิ่งไวกว่าคนที่แต่งตัววิ่งไวแบบ ครบเซตนะครับ บวกกับถือธนูนะครับ ก็คือ ไวกว่าเล็กน้อยนะครับผม ถ้าเราแบบแต่งเต็มนะครับ ก็คือไวกว่าแหละ แต่ไวกว่าเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นมัมมี่ตามทันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าความเร็วมันแค่นี้นะครับ มันไม่ได้ไวเท่ากับมีดหมูหรือมีดหมอทองอย่าง AGB นะครับ มันก็พอวิ่งหนีมัมมี่ได้อยู่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบกับปืนบอม Bubble Bazooka ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นอีกตัวให้นะครับ ตรงมุมซ้ายล่างนะครับ มันอาจจะดูเกะกะหน่อยนะครับ แต่ว่าผมสะดวกแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบยิงที่ตัวนะครับ ยิงที่ตัวจะไม่ตายนะครับ แต่เลือดจะลดทีละ 20 20 ใช่ไหมนะครับ ตัวมันลอยนะครับ แล้วก็ลดทีละ 20 20 20 แล้วก็ตายนะครับ ไม่แน่ใจว่าลดเท่าไหร่ เดี๋ยวดูอีกทีนะ ตอนนี้เลือด100นะครับ ยิงเข้าไป 20 90 70 51 31 11ลดทีละ 20 นะครับ ลดครั้งแรกเนี่ยจะลด 10 นะครับ ลดไปทีละ 10 ก่อน 10 ครั้งหนึ่งแล้วที่เหลือก็เป็น 20 20 20 นะครับ เอาใหม่นะ 91 20 51 31 11 แล้วก็ตายนะครับ ก็คือยิงครั้งแรกลดไป 9 นะครับ ที่เหลือก็ลดทีละ 20 20 20 นะครับ ดูใหม่นะครับ ผมยิงไป 9 นะครับ 20 20 20 20 แล้วก็ 20 นะครับ ก็คือตายนั่นแหละนะครับ คือ ถ้าเกิดเลือดเยอะๆมันก็จะ นานหน่อยนิดนึง ไม่ถือว่านานมากนะครับ มันจะลอยขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับ วิธีทำให้ร่วงลงมานะครับ ก็คือยิงให้มันแตกนะครับ ยิงให้มันแตก เห็นนะปืนอยู่ตรงพื้น ผมยิงสลับแล้วก็ยิง ไปเรื่อยมันจะแตกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปยิงมันเนี่ย มันก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะตายนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าปืนนี้เกรียนมากๆนะครับ ถ้าเกิดเกาะเป็นกลุ่มแบบเยอะๆเนี่ยแบบ เราเล่นด่านนี้ใช่ปะเปิด8คนเราก็ยิงเลย ยิงเข้าฐานไปลอยปุ๊บก็ตายปั๊บนะครับ ผมลืมบอกนะครับว่าปืนบอมนี้สามารถเล่นได้ในเฉพาะด่านที่ตั้งข้อจำกัดของอาวุธเป็นไม่มีนะครับ ต้องเป็นไม่มีเท่านั้นนะครับ เพราะว่านี้มันเป็น อาวุธชนิดพิเศษนะครับผมซึ่งถ้าเกิดห้องมันตั้งเงื่อนไขไว้ว่าห้ามใช้ระเบิดแปลงร่างนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ต้องเป็นห้องที่ตั้งไว้ว่าไม่มีนะครับคือจะใช้อะไรก็ได้นะครับใช้ระเบิดแปลงร่างได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ห้องไหนที่ตั้งไว้ว่าห้ามใช้ระเบิดแปลงร่าง ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เอ้ยหรือใช้ได้วะไม่แน่ใจ <laughs> ข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยนะครับผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เอ้ยต้องใช้ได้ดิเพราะว่าขนาดผมมัมมี่มันยังใช้ได้เลยนะครับ <laughs> ขอโทษผมจำผิด ขออภัยนะครับ ขออภัยในข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ โอเคผม ทดลองจนหมดแล้วแหละ ขยับตัวไว้ก่อนการมันหลุดนะครับมาต่อมาจะเป็น กะละมัง Basin บ้างนะครับผม แบบนี้ วิ่งไวนะครับ คลิกซ้าย คลิกขวาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะครับนอกจากเสียงนะครับ มาเดี๋ยวลองให้ดู ซึ่งกะละมังตรงนี้มีข้อดีนะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปฟันใกล้ๆนะครับเรายืนห่างๆก็ฟันโดนแล้วนะครับ ไม่รู้รัศมีเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะลองประมาณนี้ดูนะครับ คลิกซ้ายนะครับคลิกซ้ายตรงนี้ไม่โดน นี้ก็ไม่โดนตรงนี้แหละ ประมาณนี้นะครับตรงประมาณนี้โดนนะครับ นี่นะ ยิงไว้ก่อนนี่ปักดอกไว้ คลิกซ้ายไม่โดนอ้าวคลิกซ้ายโดนว่ะ <laughs> รัศมีมันไกลนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปประชิดอย่างนี้นะครับ เราอยู่ห่างๆอย่างนี้เราก็ฟันโดนแล้วนะครับ มันจะเกรียนประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะทีมงานเขาไม่มีทางที่จะเอามาขายแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเกรียนขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ฟันหัวตายนะครับคลิกซ้ายที่ลำตัวไม่ตายครับแต่ลดไป95นะครับทำ damage ไปเยอะอยู่ นะครับ ต่อมาขาบ้าง ขาก็ตาม step ครับผม ขาจะ damage น้อยกว่านะครับ ผมรู้แล้วที่ว่าผมสงสัยนะว่าทำไมยิงลำตัว ยิงขามันแรงกว่านะครับแรงกว่ายิงลำตัวนะครับก็เป็นเพราะว่าเกราะนะครับผม เกราะมันจะช่วยเพิ่มทำลายส่วน ลำตัวตรงนี้นะครับส่วนหัวส่วนขาจะไม่เกี่ยวนะครับผมเพิ่งรู้นะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับที่ช่วยมาบอกนะครับไม่งั้นผมไม่รู้แน่นอน นะครับ นี่นะครับลำตัว5นะครับ ส่วนคลิกขวานะคลิกขวานะครับคลิกขวาบ้างนะครับ คลิกขวาทีเดียวตายนะครับทุกส่วนนะครับไกลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อุ้ยไกลนะเนี่ย คลิกซ้ายตรงนี้ไม่โดนนะครับคลิกขวาไม่โดนคลิกซ้ายไม่โดนคลิกขวาไม่โดนแล้วตรงนี้นะ คลิกซ้ายไม่โดนคลิกขวาล่ะไม่โดนเอาใหม่คลิกซ้ายไม่โดนคลิกขวา คลิกขวาโดนนะครับ คือมันไกลนะครับวิ่งไวไม่พอยังฟันไกลอีกนะครับ ดูนะครับว่ามันเกรียนขนาดไหนนะครับ ซึ่งไม่มีคนไหนมีนะครับ นอกจากผมกับ GM01 นะครับที่มีนะครับ เอาไว้เล่นเกียร์นะครับ แต่ไว้เกียร์เฉพาะในโหมดมัมมี่นะครับ ไม่ได้เอาไปเกียร์ในโหมดธรรมดานะครับ โหมดธรรมดานี่ต้องเป็นห้องที่มันไม่โนนะครับ ห้องไหนโนไม่เอาไปเล่น ไม่เอาไปเล่นแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามัมมี่เนี่ยเอาไปเล่นแน่นอนครับผม ทั้งบอมทั้งกะละมังอะนะครับ บอกเลยครับว่าโคตรเกรียนนะครับ ถ้าไปเล่นกับห้องปกตินะครับ ที่มันไม่โนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทดสอบ damage ของกะละมังนะครับ แบบคลิกขวาในโหมดมัมมี่นะครับ ว่าทำ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ลำตัวนะครับ คลิกขวานะครับ ลดไปทีละ 1,000 นะครับ ใครที่เคยเห็นผมเอามาเล่นในห้องมัมมี่เนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ คือคนที่เป็นมัมมี่เนี่ยตบผมก็ไม่โดน ผมแม่งวิ่งอย่างไว แล้วแบบตบไม่ใช่ระยะประชิดนะ คืออยู่ห่างแม่งก็ยังโดนอะโดนไม่พอไม่ยังแรงอยู่นะครับ นี่นะครับ เลือดมัมมี่มีอยู่ 12,000 นะครับ คลิกขวาไป 12 ครั้งก็ตายนะครับ เพราะว่ามันลดทีละ 12,000 นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองหัวบ้างนะหัวไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่ากับลำตัว เฮ้ยเดี๋ยวหรือมันแรงวะ ตอนนี้ 8,600 นะครับ 6,900 เฮ้ย 2,000 เลย หัวนี่ลดทีละ 2,000 เลยใช่ไหม เออ ใช่ หัวนี่เกือบ 2,000 เลยนะ น่าจะประมาณ 1,700 มั้ง ประมาณ 1,600 1,700 1,800 นี่แหละนะครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าแรงเนี่ยคลิกขวาตรงหัวเนี่ยแป๊บเดียวมัมมี่เกือบตายเลย ลองใหม่ นี่นะ ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัว เฮ้ย ส่วนหัวแม่งแรงว่ะ เฮ้ย คลิกขวาส่วนหัวไม่อย่างแรงนะเราลองคลิกขวาที่หัวไปแล้วนะครับ ลองคลิกซ้ายบ้างนะครับ ก่อนที่เวลาจะหมดนะครับผม 14 วินาทีเกิดทันไหมนี่เกิดอย่างนาน คลิกซ้ายที่หัวนะครับ ลดทีละ 500 นะครับ ลำตัวลดทีละ 300 นะครับ สรุปคือคลิกซ้ายเนี่ยมันไวนะครับ แต่ว่าทำ damage น้อยๆนะครับ ก็คือ damage ลดลงทีละ 500 500 นะครับ ถ้าเกิดเป็นส่วนหัว ถ้าลำตัวก็ 300 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นคิวของปืนฟองสบู่ของเรานะครับ Bubble Bazooka นะครับ ซึ่งปืนฟองสบู่ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ทำ damage อะไรเลยนะครับ แค่ยิงแล้วมันลอยขึ้นเฉยๆนะครับ คือ damage ที่มันทำกับมัมมี่เนี่ยคือสะกิดทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็คือยิงจนหมดแม็กแม่งก็ไม่ตายนะครับ ทั้ง Evo Classic Hero นะครับ ก็คือยิงไม่ตายนะครับ แต่ว่ายกเว้นนะครับโหมด Mummy Hero นะครับ ซึ่งโหมด Mummy Hero เนี่ย ถ้าเกิดออกนอก map นะครับ มันจะตายนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกโปรลอยโปรบินอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าบินเกินประมาณตรงเนี้ยนะครับ น่าจะประมาณเนี่ยเลยประมาณตรงนี้นะครับ มันก็จะตายแล้วนะครับ ซึ่งโหมด Mummy Hero เนี่ย ถ้าออกนอก map ทีเนี่ยคือตายอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูจอมุมซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้เลือดมีอยู่ 12,000 นะครับ ดู damage นะครับ ว่ามันทำลดทีละเท่าไหร่ ก็ลดทีละ 20 ลดทีละ 20 นะครับ แต่นอกเหนือจากนี้ก็คือจะตายนะครับ เพราะว่ามันลอยออกนอก map นะครับ คือถ้าเกิดใครที่มาเล่นโหมด Mummy Hero เนี่ย แล้วมาเจอผมเล่นปืนบอมเนี่ย รับรองครับหัวร้อนแน่นอนนะครับ ออกนอก map ปุ๊บคือตายปั๊บเลยนะครับ ถ้าเป็นคลาสสิก EVO เนี่ย มันไม่ตายนะครับ แต่ฟองสบู่มันจะแตกนะครับ ตามระยะเวลาของมันนะครับ ว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ผมก็ไม่เคยนับเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้ฟองสบู่อ่ะมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ แต่ก็นานหน่อยนะ ก็นานอยู่นะ ไม่เชิงว่ามันเร็วมากนะครับ พอฟองสบู่มันแตกมัมมี่มันก็ร่วงมานะครับ ถ้าเป็นคลาสสิก EVO เนี่ยก็คือลอยอย่างสูงเลยนะครับ หนำซ้ำไม่พอนะครับ เราสามารถยิงทับอย่างนี้ได้นะครับ ให้มันลอยขึ้นสูงไปอีกนะครับ ลอยแบบอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่เคยโดนผมยิงนะครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่กับคลาสสิกไม่ใช่ดิ Mummy Hero มันไม่ใช่นะครับ ออกนอก map ปุ๊บคือตายปั๊บเลยนะครับ ความเกรียนมันอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ย คือตายอย่างเดียวครับ มีแต่ตายตายตายนะครับ ถ้ามีเกาะตรงกลางสักประมาณ 5-6 ตัวเนี่ย ผมยิงครั้งเดียว ผมไปยิงตัวอื่นต่อได้เลยนะ คือผมไม่ได้แต้มหรอกนะครับ แต้มมันไม่ได้หรอก ก็คือยิงให้มันตายหัวร้อนหัวร้อนเอานะครับ <laughs> เอาไว้แบบแกล้งคนขำๆนะครับ ถ้าใครไม่ขำด้วยขออภัยนะครับ <laughs> คือมีของเกรียนนะครับ มีของเกรียนมันก็ต้องเล่นนะครับ ใครบ้างครับที่มีของเกรียนแล้วไม่เล่นครับ ยกมือขึ้นครับ เอาไอ้เหี้ยไม่มีใครยกมือสักคนเลย <laughs> อ๋อผมอยู่คนเดียว <laughs> ใครที่มีของเกรียนแล้วเล่นช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม